รายงานโครงการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ระยะเวลาดำเนินการตุลาคม 2565 ถึงกันยายน 2566 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ซึ่งมีลักษณะโครงการเป็นโครงการต่อเนื่อง 1. หลักการและเหตุผล อาเซียนข้อ 34 บัญญัติว่า The working language of ASEAN shall be English ภาษาที่ใช้ในการทำงานของอาเซียนคือภาษาอังกฤษ ทักษะที่สำคัญของภาษาอังกฤษที่ต้องเตรียมให้นักเรียนคือทักษะด้านการสื่อสาร โดยเฉพาะการเรียนรู้จากเจ้าของภาษา ซึ่งเป็นชาวต่างชาติจริงๆ ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ใหม่ของนักเรียน ที่จะส่งเสริมให้นักเรียนอยากที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้พัฒนาการด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษของนักเรียนได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ตลอดจนผู้ปกครองและชุมชนเกิดความพึงพอใจจะศักยภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ดังนั้นโรงเรียนเทศบาลตำบลนาทวีและเทศบาลตำบลนาทวี มีความตระหนักในภาระบทบาทหน้าที่สำคัญนี้อย่างยิ่ง จึงมีนโยบายที่จะพัฒนาสร้างเสริมทักษะทางภาษาอังกฤษ เพื่อรองรับการนำประเทศเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแก่นักเรียนและบุคลากรเกี่ยวข้อง โดยมุ่งเน้นที่นักเรียนในระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษาของโรงเรียนเทศบาลตำบลนาทวี ให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง จะต้องให้ได้รับการเตรียมความพร้อมอย่างมีคุณภาพมีศักยภาพเหมาะสมตามวัย โดยเฉพาะทักษะทางภาษาอังกฤษ จะต้องปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษให้นักเรียนตั้งแต่เด็ก ได้มีประสบการณ์ตรงกับการใช้ภาษาอังกฤษ โดยใช้เครื่องมือสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลายทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ควบคู่กับการใช้หลักสูตรสอนภาษาที่มีคุณภาพ ด้วยเหตุและผลดังกล่าวข้างต้นจึงได้จัดทำโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารต่อเนื่อง 2. วัตถุประสงค์ 2.1 เพื่อจัดหาวิทยากรครูชาวต่างชาติสอนภาษาอังกฤษให้นักเรียนมีทักษะพื้นฐานภาษาอังกฤษอย่างถูกต้องและได้มาตรฐาน 2.2 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนและครูได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษา ในการฝึกทักษะพื้นฐานภาษาอังกฤษ การฟังพูดอ่านและเขียน 2.3 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกฝนการใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจเกิดความคุ้นเคยและมีทัศนคติที่ดีในการเรียนและการใช้ภาษาอังกฤษ 3. เป้าหมายผลลัพธ์ 3.1 เป้าหมายเชิงปริมาณ 3.1 1 นักเรียนระดับปฐมวัยทุกคนโรงเรียนเทศบาลตำบลนาทวี 3.12 นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ทุกคนโรงเรียนเทศบาลตำบลนาทวี 3.13 จัดหาวิทยากรผู้สอนที่เป็นชาวต่างชาติปฏิบัติการสอนที่มีความรู้ความสามารถประสบการณ์สอนภาษาจำนวน 2 คน 3.2 เป้าหมายเชิงคุณภาพ 3.2 1 นักเรียนระดับปฐมวัยโรงเรียนเทศบาลตำบลนาทวี มีพัฒนาการด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และเกิดความพร้อมพื้นฐานในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน มีความมั่นใจในตนเองเรียนรู้และเข้าใจวัฒนธรรมของเจ้าของภาษาได้เป็นอย่างดี และมีทัศนคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษ 3.2 2 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนเทศบาลตำบลนาทวี มีพัฒนาการด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และเกิดความพร้อมพื้นฐานในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน มีความมั่นใจในตนเอง เรียนรู้และเข้าใจวัฒนธรรมของเจ้าของภาษาได้เป็นอย่างดี และมีทัศนคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษ 4. ความสอดคล้องกับแผนพัฒนาท้องถิ่น แผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา 4.1 สอดคล้องกับแผนพัฒนาท้องถิ่น เทศบาลตำบลนาทวี ยุทธศาสตร์ที่ 2 ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาและกีฬาพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต กลยุทธ์ที่ 2.1 ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาและกีฬาพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต 4.2 สอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ยุทธศาสตร์ที่ 2 ยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและบุคลากร กลยุทธ์ที่ 2.2 กลยุทธ์จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ 4.3 สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน ประเด็นที่ 1.1 ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1 นักเรียน75%มีทักษะในการอ่านการเขียนการสื่อสารระดับดีขึ้นไป 5. กิจกรรม 5.1 จัดการเรียนรู้การสื่อสารโดยใช้ภาษาอังกฤษแก่นักเรียนระดับประถมวัยโรงเรียนเทศบาลตำบลนาทวีโดยวิทยากรครูต่างชาติ 5.2 จัดการเรียนรู้การสื่อสารโดยใช้ภาษาอังกฤษแก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนเทศบาลตำบลนาทวีโดยวิทยากรครูต่างชาติ 7. ระยะเวลาดำเนินการ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 30 เมษายน 2566 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ปีงบประมาณ 2566 1 พฤษภาคม 2566 ถึง 30 กันยายน 2566 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ปีงบประมาณ 2566 8. สถานที่ดำเนินการ โรงเรียนเทศบาลตำบลนาทวี 9. หน่วยงานผู้รับผิดชอบ นางสาววลัยดำคงฝ่ายบริหารงานวิชาการงานวิชาการโรงเรียนเทศบาลตำบลนาทวี 10. งบประมาณดำเนินการทั้งสิ้น 693,000 บาทถ้วน จำแนกได้ดังนี้ 1. เงินอุดหนุนที่เทศบาลตำบลนาทวีตั้งงบประมาณให้สถานศึกษาจากเงินรายได้ของเทศบาลตำบลนาทวี โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการบริหารสถานศึกษาโครงการจัดการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษเป็นเงิน 300,000 บาท 2. ค่าบำรุงการศึกษาและค่าจัดการเรียนการสอนรายหัว เป็นเงิน 393,000 บาท โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ตัวชี้วัดความสำเร็จ 1. นักเรียน75%มีพัฒนาการทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ เกิดความมั่นใจและกล้าแสดงออก สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 2. ครูผู้ปกครองนักเรียน70%เห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษ และพึงพอใจต่อการสอนภาษาอังกฤษของครูชาวต่างชาติ 12. ผลที่คาดว่าจะได้รับ 12.1 นักเรียนระดับปฐมวัยและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีพัฒนาการด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษมากขึ้น เกิดความมั่นใจกล้าแสดงออก 12.2 ผู้ปกครองนักเรียนครูชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีทัศนคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษ ภาคภูมิใจที่ผลลัพธ์สูงสุดเกิดกับนักเรียนหรือเยาวชนในท้องถิ่น ผลที่ได้ นักเรียนระดับปฐมวัยและชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ร้อยละ 75 มีทักษะด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษดีขึ้น มีความคุ้นชินกับชาวต่างชาติ และร้อยละ 80 มีความพึงพอใจในการเข้าร่วมกิจกรรม
Slow, slow up. Slow, slow up. Up. Down. Up. Down. Slow, slow, slow. One, two, three. Say yes. Okay. Say hello, hello. How are you, ma'am? Say, you are.
Old. Now, I'm studying Prathom 6 at Ratchaburi Municipal School. Today I will present about my school. My school is a building made out of white brick and green color. It has a big field outside that we can play many activities. Example, play football, play volleyball, run, scout, and other things we can do. I come to school by car. My school is big. We have one director, one assistant director, 23 teachers, 381 students. There are three buildings. One building has one floor. It's kindergarten. Second building has three floors.